ฝากกดติดตามช่องสำรองและก็ช่องไลฟ์สดของหนูด้วยนะ ที่ใต้คอมเมนต์เลย
เดียวนะจ๊ะยังได้อยู่
二条。
อ่ะรอบนี้นะคะบวกกันไปเน้นๆเลยนะจ๊ะ เน้นๆกันไปรอบนี้นะคะ
รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่สติดีและไม่ปัญญาอ่อนจะได้ไม่ชิบหายกันนะจ๊ะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะกับหนูวีนระเบิดอารมณ์นะคะอ่ะก่อนอื่นเลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะวันนี้เรามาเจอกับ Mahjong Ways สองนะคะทุกคนอ่ะตั้งต้นกันที่สองร้อยสามสิบแปดนะคะเริ่มต้นที่มาละสิบนะจ๊ะ วิไหลไป
东园一点红，
อ่ะคูณห้าได้อยู่นะคะทุกคน
五条。
โอ้โห มาปุ๊บรับปั๊บ สวยมากนะคะเริ่มต้นด้วยดีนะ <laughs> อ่ะรอบนี้นะคะน้องบวกกันไป หนึ่งพันเก้าสิบเก้า นะคะทุกคนเน้นๆกันไปนะจ๊ะ อ่ะใครที่อยากได้อยากโดนแบบนี้นะคะคลิกเข้าไปได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะทุกคนอ่ะเดี๋ยววินแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะขยับเพิ่มเป็นมาละสามสิบได้แล้วได้กำไรมาแบบเน้นๆแบบนี้นะจ๊ะ
东园一点红。
บวกสาม อ้าว เฮ้ย ไม่สิอ่ะมาแล้ว โอ้โห
二条，五条，
ว้าวขนาดนี้นี่คือแบบนึกว่าจะไม่ได้ซะแล้วนะคะทุกคน
二条，
ไหลไปต่อเนื่องแต่เวลาน้องไหลนี่น้องไหลยาวเหมือนกันนะคะทุกคน
二条，
มาแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะยังได้อยู่
二条，
อ่ะรอบนี้นะคะบวกกันไปเน้นๆเลยนะจ๊ะ เน้นๆกันไปรอบนี้นะคะ สามพันเก้าสิบ นะคะทุกคน อ่ะแล้วก็หนูวีนฝากติดตามไลฟ์สดกันด้วยนะคะตีสี่ถึงหกโมงเช้านะทุกคนติดตามกันได้ทุกวันนะคะหนูวีนมีกิจกรรมให้ร่วมสุขรับรางวัลกันด้วยนะ
二条，
ติดตามกันด้วยนะคะทุกคนอ่ะรอบนี้ขยับมาเพิ่มเป็นไม้ละห้าสิบนะทุกคนบวกกันไปรอบนี้ก่อนเลย หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสองนะคะ โอ้กำไรแบบ ห้าพันสอง กันเลยทีเดียวนะทุกคน
东园一点红。
ไหลอยู่คูณห้าถึงไหมไม่ถึงนะบวกไปอีกเจ็ดสิบนะคะทุกคนอ่ะใครที่อยากได้อยากโดนแบบนี้นะคะคลิกได้เลยที่ลิงก์ด้านล่างนะคะหยุดตามหาเว็บไหนๆแล้วเทจะมาให้เรานะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจ๊ะ
可以看到你的牌了哦。